เปิดค่ารักษาอ๊อฟ พงษ์พัฒน์หลังรักษานานกว่า 5 ปี ค่ารักษาอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ชายมากฝีมืออย่างเขาคนนี้อ๊อฟ พงษ์พัฒน์ วชิรบรรจง ป่วยเส้นเลือดในสมองตีบ ซึ่งถือว่าอาการหนักพอสมควร รักษามานานกว่า 5 ปีแล้ว โดยทางด้านภรรยา แดงธัญญา โสพลและลูกสาวน้องบีบี เอกนรีวัชรบรรจง คอยดูแลมาตลอดอย่างดี ล่าสุดทางด้านอ๊อฟ พงษ์พัฒน์เปิดใจถึงอาการป่วยในรายการคุยแซ่บโชว์เป็นครั้งแรก โดยทางด้านอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ได้กล่าวว่า ทุกวันนี้อาการก็ดีขึ้น แต่ไม่ 100% พูดยังไม่ค่อยชัดพอเดินได้ โอกาสในการหายขาดขึ้นอยู่กับอาการของแต่ละคน บางคนก็หายขาดเลย บางคนก็มีอาการที่เห็นภายนอก อาการป่วยมันก็มีผลกระทบกับความทรงจำ ตอนแรกๆ พี่เป็นคนที่สวดมนต์ทุกวัน บทสวดทุกอันลืมหมดเลย พี่แดงต้องเขียนติดไว้ที่ข้างฝา แล้วพี่ก็นอนอ่าน แล้วมันกลับมาไหม กลับมา ทุกวันนี้ก็สวดได้ แล้วก็มีอาการที่ประหลาดอยู่ อย่างคือเวลาขับรถ คอยจะระแวงไปบอกทางเขา แต่บอกผิด เป็นช่วงแรกๆ ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ตลอดเวลารักษามีท้อบ้าง แต่ความโชคดีของพี่ คือการที่เข้าสู่ธรรมะ หรือว่าธรรมชาติ มันดึงกลับมาได้เร็ว ไม่ท้อ พี่ป่วย พอเดินไม้กระเท้าได้ พี่ออกแล้ว พี่ไม่สนใจ พี่ไปรับงานรางวัลตั้งแต่ยังพูดไม่รู้เรื่องเลย และในส่วนของเรื่องการรักษาอ๊อฟ พงษ์พัฒน์กล่าวว่า หลัก 8 แน่นอน เฉพาะตอนออกจากโรงพยาบาลก็กว่าแล้ว